สักการเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะโมนาโค อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
วันนี้ทำมื้อเช้าเป็น French toast ค่ะ ได้ไอเดียมาจากแอป Lemon 8 อีกแล้ว แอปเนี้ยบอกเลยว่าสายทำอาหารสายกินต้องมี เมนูอาหารแล้วก็รีวิวร้านอาหารน่าไปเยอะมากค่ะทุกคน สำหรับเมนู French toast เนี่ยก็ทำง่ายมากค่ะ ก่อนอื่นใส่ไข่ลงไปตามด้วยนมนะคะ คนๆๆให้เข้ากันเลยค่ะ
รถ1 2 3ประกาศถึงท่านที่มาร่วมงานนะครับ ไม่อนุญาตให้นั่งบนก้อนเมฆนะครับ ประชาชนทุกท่านครับ
เริกพิธีข้าขอบูชาด้วยมหาบุญญาเดชะบารมี สถิตในแดนพื้นแผ่นธานี บาดาลสุขีเกษมสีร่มเย็นเหล่าบริวารหายห่างลำเค็นดูแลดังเห็นแสงทองแดนธรรมองค์ปู่ปาริจิตผู้ดูแลหนุนนำคุ้มครองความธรรมนำทางแสงงาม ด้วยบารมีปู่ปาริจิต งามดังเนรมิตใครเห็นชื่นใจ มีกายส่องแสงสีทองทางในงดงามสดใสพร้อมด้วยบุญญา เก่งกายวาวประกายสีเจิดจ้า นับเป็นบุญตาผู้มาแลเห็นแผ่รัศมีคุ้มทั่วบริเวณทุกภัยลำเค็ญไม่มาราวี หากใครมาขอพรสมดังธูปเทียนพานตั้งมาลาดอกไม้ ยกขึ้นกล่าวขออธิษฐานด้วยใจสำเร็จดังหมายตั้งใจล้นเหลือ เราลูกศิษย์ทั้งหลายเชื่อถือต่างก็พานมมือกล่าวสาธุการ ขอวิงวอนเคียงคู่ลูกหลาน ตั้งจิตกราบลา บันดาลสุขเกษมร่มเย็น เทียดาบดาวไอวันยังเทสี สมมาสดุดีสิทธิโชคชัยชยามงคล สุวิมลเกิดผลสว่างราศี ดิถีพรไพศรีบารมีนาคาสง่าแท้ไกล ของข้าใด น้อมใจยกยอเทิดทูน นาคาได้กระบูนปกสีปกดำคำสู่อยู่สราน ภูมิสถานที่ตั้งบ้านจำปาดง เมืองสกลนครเชิญมาขอพรตั้งใจหมายมัน น้อมบูชาทาน ปู่ปาริจิต สถิตณแดนเกินไกลของข้าทั้งหลายได้ทรง จะร่มสีสุขีเลืองเลิงเหินเขาเฮานาอธิษฐานขอพรสมพรสมปรารถนาบารมีนาคาผู้มานำสู่
การรำปู่ปาริจิตนาคราชครับเป็นผลงานของทีมทนายของทนายไทย นะครับที่แต่ง
สวยงามไพเราะ
ปู่ปาริจิต
นะแล้วก็อ่อนช้อยนะทุกคน ลุงจะมาตบรางวัลให้น้องนางรำนะฮะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากัน
มีให้รางวัลนะครับผม รำสวย
ถ่ายใกล้ๆเลยครับ
อืม อืม
น้องฟอนได้สวยงามมาก
น่าจะเป็นคุณแม่นะ
นี่คุณแม่ นี่คุณแม่
เพราะท่านแม่แน่ๆเพราะหน้าเหมือนกันมาก
หน้าเหมือนกันมากครับ
อ้าวเป็นนึกว่าพ่อฟื้น
สลับตำแหน่ง
เออ อืม เนื่องจาก
ร้อน
ลำเนื่องจาก
ยังไม่ได้ถามเลยเนาะ
นางรำมาจากไหน
เนี่ยต้องถามคุณแม่เขาเนี่ยแหละ
สัมภาษณ์
เดี๋ยวเราเข้าไปคุย
รบกวนหน่อยถ่ายรูป
อืม
กับทุกคนให้หน่อยลูกกี้เอากล้องมา
คุยนะครับ มาคุยทางนี้นะครับผม
อืม
ขอสัมภาษณ์คุณแม่กับนางรำหน่อย
อืม เอ้า ไม่เป็นไร
ลมแรงเหรอ
อืม
หนึ่งสอง อ้าวทำไมมันเป็นวิดีโออ่ะ รูปถ่าย แนะนำตัวโอเคได้แล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แน่นอน
มาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากบ้านหนองแวงน้อยอำเภอเจริญศิลป์
แล้วก็เรียนที่ไหน
อ่ะดูสัมภาษณ์นางรำ
เรียนที่ กุดเรือคำพิทยาคารค่ะ
เรียนกุดเรือคำพิทยาคาร
อ๋อ ตรงนี้นี่เอง อยู่มอะไรแล้วนะ
ม.6 ค่ะ
ม.6 นะฮะ
มาวันนี้
อืมใช้
มารำถวายท่านปู่ค่ะ
ถวายเฉยๆ มีอะไรถามอีกไหมครับแต่บ้านนอก
โอเคฝึกรำมานานหรือยังครับ
ไปจะที่ ก็ เคยไปแข่งรำตอนป .5 แล้วก็มาเริ่มรำบวงสรวงตอนอายุ 14 ค่ะ
พอดี
แรงบันดาลใจที่ให้เรามีความรู้สึกอยากรำบวงสรวงองค์พระปู่นี่คือเริ่มจากไหนครับ
ก็ เกิดจากการที่หลวงลุงหนูท่านบวชเป็นพระ แล้วท่านจ้างนางรำไปรำบวงสรวงหนูเห็นว่าแบบเขารำสวยแบบมีคนดูเยอะหนูก็เลยอยากรำบ้าง
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างไหมเวลาเรามีโอกาสได้รำบวงสรวงด้วยตัวเราเอง
รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุข
ฝึกเองหรือว่ามีคนสอน
ก็ฝึกดูตาม YouTube แล้วก็รำตามเขาไป
แล้วเพลงที่รำเมื่อสักครู่เนี้ย จะได้มาจากไหน
ก็ค้นหาใน YouTube
แสดงว่าเพิ่งฝึกใช่ไหมเพลงนี้
เพลงนี้แบบเพลงปู่ปาริจิตเพิ่งรำครั้งแรกค่ะ
เรารำครั้งแรกเพราะว่าเพลงเขาเพิ่งแต่งครั้งแรก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่เป็นการสัมภาษณ์น้อง
อะไรดอก
น้องอยู่กุดละคำนี่เองที่ครับผม
น้องเมย์น้องเมย์ม.6โรงเรียนกุดเรือคำ
ได้คนชื่อเมย์ยังไงนะ
วันนี้ชื่อ
ชื่อเมย์สวยทุกคนค่ะ
ต่อไปกัน
พี่น้องที่อยากติดต่อน้องมาลำนี่
มีคนติดต่อ
ได้ทางไหนเนาะ
จากคลิป
ติดต่อได้ทาง Facebook หรือไม่ก็
ได้แล้วเอาเก็บแล้วเอาตัวนี้ได้ในบาทหนึง
647 2711
คุณแม่อีกรอบหนึ่ง
0986472711 ค่ะ
คุณแม่ใช่ไหมครับคุณแม่มายืนคู่หน่อยไม่รู้ว่าพี่หรือน้อง
เหมือนฝาแฝดเลยครับพี่น้อง เว้าผู้ไทยบ้านเฮาอยู่บ่
เดี๋ยวว่าผู้ไทยบ้าน
โอ้ครับผม
ถูกถูก
จบแล้วลุง
ต้องขอบคุณทางคุณลุงนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้
นะครับผมรางวัลนะครับยูทูบเบอร์แต่งตัวที่ฮาที่สุดในงานนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับยูทูบเบอร์ท่านนะครับที่คิดว่าตัวเองนะครับมีลุ้นนะครับ กรุณาเรียนเชิญที่หน้าเวทีนะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับได้รับเงินรางวัลนะครับ 2,000 บาทนะครับ